ไปแล้วพวกเรา น้ำใสมาก
ค่ะท่าน
ทางททท.เนี่ยนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางชาวสมุยทุกคนนะครับได้ร่วมมือร่วมใจเรียกว่า journey ที่ว่านี้ครับใช่ครับเดินทางกันมายาวไกลก่อนที่จะเปิดเกาะเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับถือว่าได้ทำการบ้านกันมาเตรียมการกันมาหลายเรื่องเยอะแยะนะครับโดยเฉพาะในที่สุดแล้วเนี่ยได้รับคำชมจากทางภาครัฐว่ามี SOP Standard Operating Procedure ที่คิดว่าดีที่สุดในประเทศไทยนะครับถึงเปิดมาได้นะครับผมมองว่าและททท.มองว่าสมุยเนี่ยและพะงันและเต่าเนี่ยเงียบสงบนะครับอันนี้แหละครับเป็นจุดขายนะครับเป็นจุดน่ารักนะครับเป็นจุดน่าใฝ่หาของสมุยมาโดยตลอดแล้วก็ในยุค New Normal ที่ว่านี้ความเงียบสงบนี่แหละครับจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมานักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยนะครับอาจจะเจอความวุ่นวายถูกล็อกดาวน์มาเยอะนะครับก็แสวงหาความเงียบสงบและสมุยเองเนี่ยมีความตั้งใจนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นการวางตำแหน่งทางการตลาดที่ดีมากก็คือตั้งใจที่จะเป็น Wellness Capital of Asia นะครับเป็นศูนย์กลางแห่งสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพใจหรือสุขภาพกายนะครับเพราะว่ามีสปาดีๆเยอะแยะแล้วก็แน่นอนครับมีความเงียบสงบมีการบริการที่เรียกว่าระดับโลก
กว่าใครๆเที่ยวเมืองไทยไปให้รู้ต้องไปดูของไทย